ชวนคุยเรื่องรอบจาน
อาหารรอบตัวใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์
ใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk That Taste นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเปียกปูนธันยพรค่ะ
อิง ปัณณวิชญ์ครับผม
ในวันนี้มื้อที่สามของเราเนาะ เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง
ใช
สงคราม
่
แต่เราจะไม่ได้พูดด้านความรุนแรง การนองเลือด ความสูญเสียอะไรพวกนี้นะคะ เราจะมาเล่าในมุมมองของอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งเราว่าไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่เนาะตรงนี้
ใช่
ใช่ค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องความสำคัญที่กลุ่มชัยในการทำสงคราม นวัตกรรมใหม่ๆ แคมเปญสุดปัง อาหารจานเด็ดและอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ใช่แล้ว เรามาเริ่มกันที่ความสำคัญของอาหารกันก่อนนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับประโยคนี้ดีอยู่แล้ว ซึ่งที่มาของประโยคนี้ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่เลยว่ามาจากใคร บ้างก็ว่านโปเลียนโบนาปาร์ต บ้างก็ว่าเฟเดริกมหาราชแห่งปรัสเซีย ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้จริงๆว่าตกลงใครเป็นคนพูดกันแน่
อืม ตอนแรกเรารู้ประโยคนี้มาจากแบบสำนวนไทยด้วยซ้ำ แต่พอไปค้นไปค้นมามันมีแบบภาษาอังกฤษด้วยนะ The stormy อะไร
อืม
march on its stomach
ใช่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แน่นอนจากประโยคกองทัพต้องเดินด้วยท้องก็คือ อาหารและน้ำเป็นสิ่งสำคัญต่อร่างกายของคนเรา ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บอกว่าถ้าร่างกายขาดน้ำเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกายเราจะลดลงไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราขาดน้ำ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือทำงานแย่ลงไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
อืม
แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทหารที่อยู่ในสงครามขาดน้ำและอาหาร ดังนั้นอาหารและน้ำก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ยิ่งกับทหารที่ต้องใช้พลังงานและร่างกายในสถานการณ์เสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย
อิงคะแล้วมันมีเหตุการณ์ที่แบบว่ากองทัพไม่มีน้ำไม่มีอาหารก็เลยแพ้สงครามแบบนี้มีบ้างไหมคะ
มีครับ แต่ละประเทศเนี่ยก็ต้องการให้กองกำลังของตัวเองชนะอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ดังนั้นการส่งเสบียงน้ำและอาหารให้กับกองทัพก็เลยเป็นเรื่องใหญ่ แล้วก็มีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ที่เป็นที่ประจักษ์เลยว่าอาหารและน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการทำสงครามก็คือ หนึ่ง การบุกโจมตีอู่ข้าวอู่น้ำของอังกฤษโดยนโปเลียนสมัยที่เขายังไม่ได้เป็นจักรพรรดิ
อืม
เขาเนี่ยได้บุกโจมตีไปยังอียิปต์ที่ถูกปกครองโดยอังกฤษในตอนนั้น และยังเป็นทางผ่านในการส่งเสบียงไปยังอังกฤษด้วย ในตอนนั้นเนี่ยเขาได้รับชัยชนะอย่างยิ่งใหญ่โดยเสียไพร่พลไปแค่ สามสิบ นายเท่านั้นเอง สอง การพ่ายแพ้ของจักรพรรดินโปเลียนที่กรุงมอสโกรัสเซีย จักรพรรดินโปเลียนเนี่ยได้เข้าล้อมกรุงมอสโกไว้นานถึง ห้า สัปดาห์ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ถอยร่นกลับไปเพราะขาดเสบียง ประกอบกับสภาพอากาศอันเลวร้ายและแผนซุ่มโจมตีจากกองทัพรัสเซีย ทำให้เขาต้องปราชัยไปด้วยการสูญเสียไพร่พลเกือบ ห้าแสน นายเลยนะ
อืม
แม้ว่าจะเป็นสงครามที่นำโดยยอดนักรบคนเดียวกัน แต่ปัจจัยที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเสบียงอย่างน้ำและอาหารที่สามารถพลิกผลสงครามได้เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ อาหารและน้ำเป็นสิ่งสำคัญมาก เราว่าทำให้เป็นสาเหตุที่ทำให้คนหันมาถนอมอาหารเกิดนวัตกรรมนี้ขึ้นมา มนุษย์รู้จักการตากแห้งหมักดองในฐานะการถนอมอาหารมาตั้งนานแล้วนะคะ แต่ว่าเขายังไม่มีวิธีที่ effective ที่สุดในการถนอมอาหาร จนกระทั่งในปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า เนี่ยนะคะ ประเทศฝรั่งเศสตอนนั้นกำลังจะเข้าสู่สภาวะสงครามกับหลายๆประเทศเลย ผู้นำณขณะนั้นเขาเลยประกาศว่าถ้าใครสามารถคิดวิธีถนอมอาหารได้เนี่ย เขาจะมอบเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน ฟรังให้ ซึ่งถ้าแปลมาเป็นเงินไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นเงินจำนวนมากนะ เพราะว่าเงินฟรังสมัยนั้นมีมูลค่ามาก
อืม
ค่ะ เขาจะมอบให้คนที่สามารถคิดวิธีถนอมอาหารได้ เพราะว่าเขาก็ concern ว่าถ้ากองทัพเขาไปรบไกลๆเนี่ยจะขาดเสบียงอาจจะแพ้ได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ผู้ที่ชนะแคมเปญนั้นนะคะ ก็คือนายนิโคลา อาแปร์ เป็นเชฟหนุ่มชาวฝรั่งเศสค่ะ โดยเขาเริ่มจากการเอาอาหารใส่ภาชนะต่างๆ แล้วนำไปต้มในอุณหภูมิที่น้ำเดือดเนี่ยค่ะ เพื่อเป็นการถนอมอาหารเนาะ แต่ว่าเขาลองด้วยภาชนะหลายๆอย่าง ตอนแรกเขาลองใส่ขวดแชมเปญก่อน แล้วก็ไม่ work ทีนี้ก็เอาอาหารไปใส่ขวดปากกว้างก็ไม่ work สุดท้ายเขามาประสบความสำเร็จที่กระป๋องค่ะ
กระป๋อง
ใช่ค่ะ แต่ว่ากว่าที่เขาจะมาถึงขั้นตอนนี้ได้เนี่ย เขาใช้เวลาไปกว่าสิบปีเลย
อืม งั้นแสดงว่านี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของอาหารกระป๋องเลยหรือเปล่าครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แต่ว่ากระป๋องสมัยนั้นเนี่ย มันไม่ได้แบบเหมือนกระป๋องสมัยนี้นะ มันเปิดยากมากๆ เพราะว่าเขาใช้เหล็กกล้าชุบดีบุก ไม่ก็เหล็กหล่อ ซึ่งมีความหนาแล้วก็เปิดยากค่ะ ทหารสมัยนั้นเนี่ย เขาต้องใช้ดาบปลายปืนหรือไบโยเนตอะค่ะ ใช้อันนั้นอะเปิดกระป๋อง
โอ้โฮ มันยุ่งยากมากเลยนะ ผมว่าแค่ปัจจุบันก็ยากแล้วอะ
ใช่ กระป๋องโจรก็ยากแล้วเนอะ
ใช่ไหม
ค่ะ ตั้งแต่ที่กองทัพฝรั่งเศสเริ่มมีการใช้อาหารกระป๋องนะคะ อาหารกระป๋องก็เริ่มเป็นที่นิยมเรื่อยๆ จนในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เนี่ย เรียกได้ว่าบูมมากๆ เพราะว่าสมัยนั้นมีสงครามเกิดขึ้นเยอะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสงครามไครเมียระหว่างรัสเซียกับไครเมียนะคะ สงครามกลางเมืองของอเมริกา แล้วก็สงครามฝรั่งเศสปรัสเซียค่ะ เกิดการผลิตอาหารกระป๋องจำนวนมากเลย เพื่อเป็นเสบียงให้แก่กองทัพ อีกสาเหตุที่ทำให้อาหารกระป๋องมีความนิยมมากขึ้นเนี่ย เพราะว่าสมัยนั้นเศรษฐกิจตกต่ำด้วยช่วงปี หนึ่งแปดเจ็ดสาม อะค่ะ เกิด depression ขึ้น เลยมีการส่งออกอาหารกระป๋องเป็นจำนวนมาก บริษัทหลักๆเลยก็เป็นบริษัทที่เราเห็นกันอย่างทุกวันนี้นะคะ อย่าง Campbell Heinz Borden Companies พวกนี้ค่ะ
อืม
มาถึงตรงนี้เราก็พอจะสรุปได้แล้วเนอะว่าสงครามเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ก่อเกิดอุตสาหกรรมอาหารกระป๋องขึ้นมา
อืม แล้วก็เรื่องอาหารกระป๋องเนี่ยจะนำมาสู่เหตุการณ์ที่เรียกว่า Meatless Monday และ Wheatless Wednesday แคมเปญประหยัดทรัพยากรเพื่อกองทัพเคยได้ยินไหมครับ
อืมเคยเคยได้ยินแบบว่า Tuesday Donut อะไรเงี้ยที่เขาแบบปัจจุบันเนี่ยแต่ว่ามันว่ามันก็มีที่มาเดียวกัน
อ๋อ อืม น่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่าเดี๋ยวหามาเล่าให้ฟังอีกทีดีกว่า จากความป๊อปของอาหารกระป๋องที่ใช้ส่งให้ทหารในสงคราม แต่ว่ามันเกิดปัญหาอีกอย่างหนึ่งครับ ก็คือปัญหาขาดแคลนทรัพยากร
อืม
เขาก็เลยต้องมีการจัดแบ่งส่วนอาหารหรือที่เรียกว่า rationing ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง องค์การอาหารและยาของอเมริกาก็ได้ออกแคมเปญ Food Will Win the War อาหารจะชนะสงคราม เพื่อให้ชาวอเมริกันที่ไม่ได้ไปรบ อย่างเช่น แม่บ้าน ลูกเล็กเด็กแดง คนแก่อะไรพวกเนี้ยครับ ช่วยกันประหยัดอาหาร เช่น แป้ง น้ำตาล เนื้อ มีการติดโปสเตอร์ แจกใบปลิว โฆษณามากมาย แคมเปญย่อยๆที่โด่งดังก็คือ Meatless Monday การงดเนื้อทุกวันจันทร์ และ Wheatless Wednesday งดข้าวสาลีทุกวันพุธ โครงการรณรงค์เนี้ยประสบความสำเร็จมากเลยนะ เนื้อถูกบริโภคลดลงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสหรัฐสามารถส่งข้าวสาลีให้กองทัพได้มากถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านปอนด์ต่อปี มากกว่าปกติถึง หก เท่าตัวเลยนะ
อืม propaganda มากแต่ work สุดๆใช่
ใช่
และแบบบุญอยากพูดถึงอาหารอื่นๆในสงครามค่ะ เพราะปกติอาหารหลักๆเลยก็จะเป็นอาหารที่เขา save มาจากการ rationing เนาะเช่นพวกเนื้อแฮมขนมปังอาหารแห้งแครกเกอร์ซึ่งพวกเนี้ยเขาจะเอาไปจัดเป็นแพ็คๆจัดเป็น C ration K ration ส่งไปให้กองทัพต่างๆยุคแรกๆเนี่ยเขาจะใส่กระป๋องแต่มันหนักหลังๆเขาเลยเปลี่ยนมาใส่ถุงสุญญากาศแทนค่ะ
อืม อืม
มันมันฟังดูเศร้านะมันฟังดูแห้งแล้งไม่ค่อยน่ากินอ่ะ
จริง ไม่ ผมฟังแล้วไม่อยากกินนะ
เออ <laughs> แต่จริงๆอ่ะมันไม่ได้เศร้าขนาดนั้นเพราะว่ากองทัพเขาก็มีสวัสดิการต่างๆที่ดีเลยเพราะว่าการไปรบต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยนะคะมันเจอเสียงปืนอยู่ไกลบ้านมันก่อให้เกิดความเครียดเนาะเขาเลยมีพวกของหวานขนมหรือบุหรี่อย่างเงี้ยเป็นการเรียกขวัญกำลังใจให้เหล่าทหารช็อกโกแลตลูกอมประมาณเนี้ยค่ะแต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับกองทัพอเมริกานี่คือไอศครีมค่ะ
อืม ไอศกรีม
ใช่เพราะว่าเขาชอบไอศครีมมากๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ว่าขอกลับไปพูดถึงสาเหตุที่ทำไมชาวอเมริกันถึงคลั่งไคล้ไอศครีมมากๆก่อน
ครับ
ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยนะคะไอศครีมยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมเพราะว่าสมัยนั้นน้อยคนที่จะมีตู้เย็นเป็นของตัวเองในช่วงปี หนึ่งเก้าสองศูนย์เนี่ยยุค Rolling Twenties มีการแบนการขายแอลกอฮอล์เกิดขึ้นทำให้เอ่อบริษัทที่เขาอยู่ในวงการแวดวงแอลกอฮอล์เนี่ยเขาก็หันมาทำอย่างอื่นเช่นมาเปิดบริษัทไอศครีมโรงงานไอศครีมใช่หรือว่าโซดาแทนใช่ค่ะประกอบกับเกิดภาวะเศรษฐกิจตกต่ำด้วยคนสมัยนั้นน่ะแบบว่าเครียดอะแล้วก็เหล้าก็กินไม่ได้เขาเลยหาพึ่งพาอะไรอย่างอื่นแทนเช่นของหวานไอศครีมนี่เอง
อืม อืม ไอศกรีมก็เลยกลายมาเป็นยาใจ
ใช่ค่ะ
แทนแอลกอฮอล์
ไม่กี่ปีหลังจากช่วงนั้นเนี่ย ชาวอเมริกันบริโภคไอศครีมมากถึงล้านแกลลอนต่อวันเลยนะคะ
ล้านแกลลอน
ใช่ค่ะ
เยอะมากๆ
ด้วยความคลั่งไคล้ไอศครีมเนาะก็เลยมีการคิดค้นรสชาติใหม่ๆเพิ่มขึ้น อย่างเช่นหนึ่งรสเลยที่แสดงให้ถึงความยากลำบากของเศรษฐกิจยุคนั้นเนี่ยคือ Rocky Road ถนนที่ขรุขระ
<chuckles>
คนคิดค้นไอศครีมรส Rocky Road เนี่ยนะคะเขาชื่อวิลเลียม เขาบอกว่าไอศครีมเนี้ย inspire โดยยุคนั้นเนี่ยมี stock market มันร่วงใช่ค่ะ ก็เลยแบบคิดเป็นไอติมรสนี้ขึ้นมา
น่าสนใจครับ มี background ของรสชาติไอศกรีมที่กลายเป็นว่าอร่อยมากๆในสมัยนี้
ใช่ แต่พอสงครามโลกครั้งที่สองปะทุขึ้นนะคะ ประเทศอื่นๆเขาก็เลือกที่จะแบนไอศครีมในช่วงนั้นแทน แต่อเมริกาคือแบบว่าสวนทางสุดๆเลยนะ ทุ่มงบเพิ่มจำนวนส่งไอศครีมให้กองทัพเป็นสองเท่า ในเหตุการณ์ในปี หนึ่งเก้าสี่สอง นะคะ ในสมรภูมิเพิร์ลฮาร์เบอร์ที่ตอร์ปิโดของญี่ปุ่นถล่มทัพเรือสหรัฐ มีผู้รอดตายจากเหตุการณ์เนี้ยเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่ลูกเรือจะกระโดดลงจากเรือเพื่อหนีตายนะคะ เขาวิ่งไปที่ตู้แช่แข็งและกินไอศครีมทั้งหมดก่อน แล้วก็โกยไอศครีมที่เหลือใส่หมวก หมวกสมัยนั้นจะเป็นแบบว่าหมวกเหล็กอะค่ะ หมวกทหารค่ะ แล้วก็กระโดดลงทะเล <laughs> เอาไอติมไปด้วย
ของรักของข้าว่างั้น
จริง <laughs> คลั่งมาก นอกจากนี้ในปี หนึ่งเก้าสี่สาม ก็มีบันทึกไว้ว่าทหารอากาศหน่วยทิ้งระเบิดค่ะ กลุ่ม Heavy Bomber Crew เนี่ย
อืม
เขาจะเอาน้ำตาลผสมกับนมใส่ถังขึ้นเครื่องบินไปด้วย พอขึ้นเครื่องบินไปสูงๆเนาะ อากาศมันก็จะเย็นใช่ไหม แล้วเวลา
ครับ
เอ่อ เครื่องบินทิ้งระเบิดอ่ะ มันก็จะสั่น ดังนั้นเนี่ย ทั้งอากาศที่เย็นแล้วก็แรงสั่นเนี่ย มันทำให้ผสมนมกับน้ำตาลเข้าด้วยกันกลายเป็นไอศครีม ใช
โอ้โฮ
่
Instantly ice cream
ใช่ คือก็ใช้เครื่องบินรบเป็นการผลิตไอศครีมไปด้วยเลย
น่าสนใจครับ
ส่วนภาคพื้นดินเขาก็มีวิธีของเขาเหมือนกันนะคะ เขาจะเอาน้ำแข็งจากหิมะเนี่ยค่ะ มาผสมกับช็อกโกแลตกลายเป็นช็อกโกแลตซอเบต์
อ๋อ ถ้าเกิดทหารเขามีวิธีในการทำไอศกรีมขึ้นมาเองเพื่อแก้ความคิดถึงการกินไอศกรีม แล้วทางกองทัพเขาเล็งเห็นถึงปัญหานี้แล้วเข้ามาสนับสนุนไหมครับ
เขาสนับสนุนค่ะ กองทัพนี่เรียกได้ว่าเล่นใหญ่ที่สุดเลย
ยังไงครับ
ในหนังสือ A History of American Ice Cream เนาะ เขาระบุไว้ว่ากองทัพเรือสหรัฐเนี่ยได้ทุ่มเงินกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า นะคะ เพื่อเปลี่ยนเรือขนส่งสินค้าแบบแบนแบบเรือที่เขาใช้วาง เอ่อ คอนเทนเนอร์ที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาเปลี่ยนให้เป็นโรงงานผลิตไอศครีมเคลื่อนที่ขนาดยักษ์ คอยผลิตไอศครีมบนเรือ แล้วก็คอยส่งไปยังหน่วยประจำการย่อยๆทั่วแปซิฟิกเลย
อื้อฮือ เรียกได้ว่ายิ่งใหญ่มากเมื่อเทียบกับการผลิตไอศกรีมของทหารนี่
ใช
เรื่องนี้ปังจริง
่ <chuckles> แล้วเรือเนี่ยผลิตไอศครีมได้มากถึง สองพัน แกลลอน ผลิตได้ สิบ แกลลอนต่อ เจ็ด นาที สุดยอดมาก เป็นโรงงานเคลื่อนที่ นอกเหนือจากไอศครีมนะคะ ก็มีโคคาโคล่าเนอะโค้กที่ popular ในช่วงสงคราม ในสมัยนั้นโค้กได้สร้างโรงงานทั้งสองฝ่ายในสงครามเลยทั้งฝ่ายพันธมิตรและอีกฝ่าย
ครับ
ค่ะ ตั้งถึง สี่สิบสี่ โรงงานทั่วประเทศเลย
อืม
เอ้ย ทั่วโลกสิ
น่าจะความเครียดเนาะที่ทำให้ทหารน่ะอยากกินอะไรหวานๆอร่อยๆกั่น
ใช อยากกินของหวาน
ขนาดเราทำงานทุกวันนี้เครียดเรายังอยากกินของหวานเลยใช่ไหม
อืม
นอกจากไอศครีมเนี่ยก็จะมีนูเทลล่าที่เป็นมรดกของหวานที่เกิดจากการขาดแคลนหลังสงครามนะครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยช็อกโกแลตเนี่ยเกิดการขาดแคลนมากๆ นายเปโตรเฟเรโรต้นตำรับเจ้าของเฟเรโรเนี่ยเขาก็เลยผลิตซอสช็อกโกแลตที่ไม่ค่อยมีช็อกโกแลตผสมอยู่ในนั้น
<chuckles> ยังไงคะ
เขาใช้เฮเซลนัทน้ำตาลแล้วก็โกโก้หน่อยนึงกลายเป็นครีมหวานๆไว้ทาขนมปังซึ่งนี่แหละคือนูเทลล่าอันโด่งดังในปัจจุบัน
อืม มีที่มาจากสงครามนั่นเอง
ใช่ครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอย่างก็คือชีโตสพี่เบกบูนชอบกินชีโตสไหมครับ
เฮ้ยอันนี้จริงปะเนี่ย
จริง
เฮ้ย อันนี้เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยอะ
คือจุดกำเนิดของชีโตสเนี่ยก็คือช่วงสงครามปะทุใหม่ๆกองทัพเขาหาวิธีถนอมชีสให้ได้อยู่นานๆครับเพราะว่าชีสเนี่ยเป็นอาหารที่บูดง่ายมากสุดท้ายเขาก็ทดลอง dehydrate เอาน้ำออกจากชีสทำให้ชีสเนี่ยกลายเป็นผงแห้งๆเก็บไว้ได้นานเอาไว้ปรุงอาหารแทนการใช้ชีสแผ่นแต่บังเอิญว่าเขาผลิตมาเยอะเกินไปแล้วพอสงครามจบเนี่ยของมันก็เลยเหลือเต็มโกดังรัฐบาลก็เลยขายต่อให้บริษัทอาหารต่างๆในราคาถูกมากซึ่งบริษัทฟริโต้ก็เป็นหนึ่งในนั้นไม่กี่ปีหลังจากนั้นเนี่ยฟริโต้ก็เลยออกขนมข้าวโพดอบกรอบโรยชีสผงหรือชีโตสในปัจจุบัน
อืม น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเราพูดแบบเนี้ยเราไม่คิดเลยว่าชีโตสจะเป็นขนมที่มีที่มาจากสงครามน่ะเออ
อืม ผมว่าหลายอย่างเลยนะที่แบบเราเซอร์ไพรส์ว่ามันมาจากสงครามอย่างเช่นอาหารกระป๋องนูเทลล่าอะไรเงี้ย
จริง อืม
ซึ่งจากสงครามในตอนนั้นน่ะอาหารเหล่านี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ในปัจจุบันพี่เปียกปูนคิดว่าเพราะอะไรครับ
อืม ส่วนตัวเราคิดว่ามันสะดวกสบายไหมอิงว่าไง
อืมในมุมมองของผมอ่ะเพราะว่าอาหารที่เกิดจากสงครามเช่นอาหารกระป๋องมันเป็นการถนอมอาหารทำให้ทรัพยากรนั้นน่ะอยู่ได้นานแล้วก็ผลิตครั้งละเยอะๆทำให้ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับอาหารสดที่เก็บรักษายากซึ่งในปัจจุบันเนี่ยสังคมเราเป็นสังคมอุตสาหกรรมเนาะใช้ชีวิตแบบครอบครัวเดี่ยวหรือว่าคนเนี่ยอยู่คนเดียวมากขึ้นก็เลยไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวในการจับจ่ายใช้สอยอาหารสดเท่าไหร่
ใช่
ความสะดวกสบายจากอาหารกระป๋องหรือว่าอาหารสำเร็จรูปเนี่ยก็เลยเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เห็นได้จากร้านสะดวกซื้อใกล้ปากซอยบ้านเราที่ขายแทบจะทุกอย่าง ที่สามารถทำให้อยู่ในรูปแบบสำเร็จรูปได้
อืมจริงสังคมมันก็เปลี่ยนไปจริงๆเราก็เห็นด้วยนะเรื่องเพราะว่าความสะดวกและเก็บได้นานนะเป็นปัจจัยหลักเลยอีกอย่างเราคิดว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วย
ใช่ครับ ครับ
ประเทศที่หาอาหารง่ายๆอย่างประเทศไทยเนี่ยอาหารกระป๋องอาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่เพราะว่าเราเข้าถึงอาหารได้ง่ายมาก
อืม
โดยเฉพาะช่วงก่อนโควิดเนี่ยตีสองลงไปซื้อลุงยังขายลูกชิ้นปิ้งอยู่เลย
อืม จริง
ถึงแม้จะมีโควิดเข้ามาแล้วไม่ค่อยมีร้านข้างทางเท่าไหร่ก็ยังมีร้านสะดวกซื้อใกล้ปากซอยที่ยังเปิดอยู่เนอะ
ขายทุกอย่าง
ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ประเทศเราอะอากาศมันไม่ได้แบบโหดร้ายไม่ต้องฝ่าหิมะไปซื้อมันจะออกไปซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ไง
ครับ
ค่ะตอนเราอยู่ต่างประเทศเราต้องมีอาหารกระป๋องติดตู้ตลอดเลยนะเพราะว่าหน้าหนาวอ่ะดึกๆเป็นผู้หญิงจะออกไปหาอะไรกินมันก็แบบ
อืม
ลำบากอ่ะอีกปัจจัยที่เราว่าน่าสนใจคืออาหารกระป๋องเนี่ยมันช่วยเก็บอาหารได้นานขึ้นใช่ไหมคะมันทำให้เราก้าวข้ามข้อจำกัดบางอย่างได้เช่น ingredient บางอย่างที่ปลูกไม่ได้ในบางประเทศ
อ๋อ
การซื้ออาหารกระป๋องแบบสำเร็จรูปหรือกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยก็ทำให้มื้ออาหารของเรามีความหลากหลายมากขึ้น
เห็นด้วยครับ
ค่ะ จริงๆมีอาหารอีกมากมายนะคะที่เป็นมรดกจากยุคสงครามเช่นสแปมเนื้อกระป๋องสีน้ำเงินน้ำเงินที่เราคุ้นหูคุ้นตากัน
อืม
แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่มาม่าทวิงกี้หลายอย่างเลยค่ะสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่หนังสือ Combat Ready Kitchen นะคะ How the ยู เอส Military Shapes the Way You Eat
ครับ
น่าสนใจมากหนังสือเล่มนี้แนะนำเลย
โอเคครับ สำหรับมื้อที่สามวันนี้ เรื่องของอาหารและสงครามเราก็ขอลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ
พบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชวนคุยเรื่องรอบจาน
อาหารรอบตัวใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์
ใน Talk That Taste มื้อนี้มีเรื่องเมาท์